เอาละครับผมนะฮะวันนี้เราจะมาทำการทดลอง Samsung เจ สอง กับโลก TNT มหันตภัยนะครับผมนะโอเคผมอาจจะบังคับทิศทางไม่ค่อยถูกนะตอนนี้ผมก็อัดคลิปไปที่เรียบร้อยเนาะแบตอยู่ที่หกสิบเก้านะครับก็ตัวนี้เอ่อแอมแอมอยู่ที่ สองพัน แอมป์นะครับผมนะความแรงมันก็ไม่มากไม่น้อยนะผมลืมนะเท่าไหร่นะ โอเคนะครับก็ ความชัดของหน้าจอก็คืออัดได้แค่สูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ นะครับผมนะมันยังไม่ชัดมากขนาดนั้นนะ ก็ผมอัดตัวเกมไปด้วยเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอาคลิปมาตัดต่ออีกทีนะทุกคนจะได้เห็นถึงความแรงของเครื่องนี้นะครับผมนะ โอเคเข้าตัวโลกกันนะครับผมนี่ก็เป็นโลก TNT นะครับผม ก็ขอมาบ่นอะไรนิดนึงนะก็คือตัวโลกเนี่ยผม ไฟล์ส่วนตัวเนี่ยคือมันลงยากมากนะครับนะครับผมนะแมปก็คือผมต้องเอาสายอะมาเชื่อมกับคอมเว้ยเออเดี๋ยวผมให้ดูเลยดีกว่านะฮะ เอาสาย สายตัวนี้นะฮะ เนี่ยครับผมคือผมเนี่ยเอาสายตัวเนี้ยนะฮะ เสียบกับคอมใช่ไหมแล้วเราก็เชื่อมนะครับผม เชื่อมกับตัวโทรศัพท์มันเนี่ยฮะ เชื่อมกับตัวโทรศัพท์มันเลยนะครับผมนะแล้วผมก็ทำการเสียบแล้วก็ลากแมปเนี่ยย้ายเข้ามาในโทรศัพท์เออเข้าใจกันเนาะเพราะว่าไฟล์มันบั๊กนะครับผมนะก็ตามนั้นนะฮะ โอเคฮะเรามากันต่อเลยนะฮะ เรามาถึงตัวโลกกันแล้วเนาะโอเคมาดูกันว่ามันอัดกันยังเนาะตอนนี้เฟรมอยู่ที่เออตอนนี้เฟรมอยู่ที่เออเออห้าเออเฟรม
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหมนี่
อยู่ตรงไหนวะ เฟรมอยู่ที่ สิบแปดจุดสาม นะครับละ นะฮะ frame rate อยู่ที่ สิบแปดจุดสาม เนาะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเนาะถ้าเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะว่าช้างสามารถปรับได้เท่าไหร่ครับพี่สำหรับ เวอร์ชั่นนี้นะฮะ ปรับได้มากสุดหกช้างนะฮะสมัยก่อนเนาะโอเคนะครับ ก็จะเกือบทศวรรษหนึ่งแล้วเนาะสำหรับเครื่องนี้นะฮะ โอเคแล้วมันก็หลุดเลย <laughs> แล้วมันก็หลุดเลยยังไม่ระเบิดเลยทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปตอนหยิบไฟแช็กเลยแล้วกันนะฮะ อ่าโอเคโอเคโอเคเรามากันต่อแล้วนะครับผมเราจะได้ไฟแช็กแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาจุดกันเลยนะทุกคนนะโอเค let's go ฮะเดี๋ยวเราเดินบริเวณรอบๆก่อนเนาะก็จะมีต้นไม้ TNT อะไรพวกนี้ด้วยนะทุกคนนะ โอเคนะครับผมไหมปะผมพาทุกคนดูเดินรอบๆนะฮะ โอเคก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคโอ้เป็นแบบแม่แม่น้ำแม่ตกอะไรประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราก็ทำการลุยกันเลยนะ โอเคผมจุดไปแล้วอันนึงนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็ผมว่ามันน่าจะพอรับไหวแหละเออมันอาจจะแบบว่า พอรับไหวผมว่าน่าจะพอรับไหวนะเออเนี่ยฮะอันนี้ก็ อันนี้ก็จุดอยู่นะผมจุดไปแล้วนะทุกคนนะอาจจะ <laughs> โอ้ย โอ้ยพี่ โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าดูตัวโลกกันใหม่เนาะ ผมว่าน่าจะยังไงอย่างนั้นแหละ อาจจะมีผิดพลาดอะไรกันบ้างเนาะ เดี๋ยวเราเข้าดูตัวโลกกันใหม่เนาะ โอเค หมามาหมามามาเข้าตัวโลกกันนะครับผมนะ จึ๊บจึ๊บโอเคนะครับปึ๊บ ไอ้เชี่ยเอ้ยเข้าผิดโลก โอเคเนาะ ก็จุดใหม่นะครับผม เหมือนว่ามัน reset โลกนะ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเค มา ไปกันตลอดเลยนะฮะ <laughs> โอเคพาผมแบบว่าเดินออกแล้วกันเนาะ เดินออกห่างๆแล้วกันเนาะ เพื่อแบบว่ามันจะไม่หลุดนะครับ เออ ผมว่าน่าจะไม่หลุดนะ ถ้าเราแบบว่าเดินห่างๆอ่ะ โอเค โอ้เลิกแล้ว ไม่ลงไม่เล่นมันแล้ว ไม่ลงไม่เล่นมันแล้ว ไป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 ล้อเล่นล้อเล่นหยอกๆนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่ามันทนไม่ไหวนะครับผมนะ ก็คือเราไม่ได้เห็นแม้กระทั่งตอนเอฟเฟกต์มันระเบิดสักนิดนึงเลยนะครับผมนะ ก็ตามนั้นนะครับผมนะ โอเค เผื่อทุกคนอยากเห็น อาร์ โอ จี ของผมนะครับ ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวเอามาฝากด้วยเลยนะครับผมนะ ไปดูกันนะฮะโอเคนะทุกคนนะ ก็ตัว map เมื่อกี้มันลงไม่ได้นะครับผม ผมว่าทำไมมันลงไม่ได้ใช่ไหม ผมว่าให้ทุกคนดูเนาะ ก็ไฟล์ส่วนตัวที่ผมโหลดมานะครับ ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้เนาะ ไฟล์ ไฟล์มันจะเป็นไฟล์สมัยก่อนนะครับผมนะ แต่ว่าผมเนี่ยทำการปรับเปลี่ยนเป็น เอ็ม ซี ดอท แพ็ค แล้วนะครับผมนะ ไม่ใช่ เอ็ม ซี ดอท เวิลด์ ดิฮะ เห็นปะทุกคนนะ เห็นปะ ผมปรับเป็น เอ็ม ซี ดอท เวิลด์ แล้วก็เข้าตัวเกม Minecraft แล้วเนาะ นี่นะฮะ แล้วก็ผมเข้า Minecraft ให้ทุกคนดู จึ๊บ นี่นะฮะ แล้วมันก็ไม่ขึ้นเนาะ คือชื่อแมปชื่อว่า ที เอ็น ที World นะฮะ แต่ว่ามันจะมีแค่ ที เอ็น ที World ห้า Block Level นะครับผม ก็ที่มันไม่ได้เพราะว่าแมปมันเก่าไปนะครับผม ก็คือมันเป็นแมปเมื่อสมัย สองพันสิบสาม นะครับผม ก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เอ่อ สิบ หลายปีมากแล้วนะฮะ คืออันนี้ก็จะเป็นตัวแมปที่เราเห็นกันเนาะ ก็สมัย ศูนย์จุดเก้าจุดห้า เนาะทุกคนนะ ศูนย์จุดเก้าจุดห้า ก็จะมีแค่เอ่อห้าช่องนะ สาม สี่ ห้า เราสามารถใส่ของได้ห้าช่องเนาะ อันนี้ก็เป็นสภาพแบบแต่ก่อนเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ที่มันเล่นกับเวอร์ชันปัจจุบันไม่ได้ก็คือมันห่างกันไปเนาะ ห่างกันแบบมากๆอ่ะ มันเกินสิบปีอ่ะ มันเกินทศวรรษหนึ่งแล้วอะทุกคน สิบเอ็ด ปีได้อ่ะ ตั้งแต่ สองพันสิบสาม นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่เครื่อง อาร์ โอ จี แล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็จะปรับเป็นโหมดเกมเลยนะทุกคนนะ โหมดแบบแรงเลยอะ แล้วก็จะเปิดเร่งความเร็วอีกนะทุกคนนะ เปิดเร่งความเร็วไปอีกนะ ตรงนี้นะทุกคนนะ โอเคแป๊บนึงนะ มันไม่โฟกัสอะ โอเค จึ๊บ เร่งความเร็ว โอ๊ย ผิดอันว่ะ โอ๊ย โอ้โห เผลอกดแล้ว ผมกดเร่งความเร็วก่อน จึ๊บ โอเคนะ ก็มาดูกันนะ นี่ครับ สบาย ดูชิวๆ ผมใช้แบบนี้แทนเนาะ เพราะว่าแมปเมื่อตะกี้มันไม่ได้นะทุกคนนะ แมปเมื่อกี้มันที่ผมบอกไปว่ามันเก่าเกิน ทุกคนดู เฮ้ย แล้วดูดิ ผมยังบินได้อยู่อะเนี่ย โอเค อ่ะ ดูดูดูชิวๆเลย ชิวๆเลย ทุกคนดูชิวๆเลย นึงนะ ผมปรับเปิดอะไรติ๊กตง TikTok ไปด้วยได้ไหม นี่เปิด TikTok ไปด้วยเลยมา อันนี้ นะ เปิดดู TikTok ไปด้วยเลย จึ๊บมา เปิดดู TikTok จึ๊บนะครับ อ่า ดู TikTok ไปด้วยเลย ชิวๆนะ
กันอีกแล้วแม่ค้า
ชิวๆเลยครับทุกคนนะ
มีคุก
ชิวๆเลยครับทุกคนนะ
ทางรอดคน
ชิวๆเลยนะครับ เนี่ยครับ อืม ชิวๆเลยทุกคน ถือว่าชิลอยู่นะ ยังไม่มีสะทกสะท้านนะ ยังไม่หลุดเลยทุกคนดูดิ นี่ผมรอนานมากนะ ยังไม่หลุดเลยนะ ดูดิ อ่าผมลองหันหน้าจอนะ ยังหันได้อยู่เปล่านะครับ โอ้รู้สึกจะหันหน้าจอไม่ได้แล้วนะฮะ หันหน้าจอไม่ได้แล้วเนาะ โอเค อ่ะ เลื่อนอะไรก็ยังได้อยู่นะ อ๋อ หันหน้าจอเลยทุกคนอาจจะดีเลย์หน่อยนะทุกคนนะ โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย มันน่าถ่ายรูปมาก ผมกดถ่ายรูปก่อนดิ จึ๊บ จึ๊บ โอ้โห จึ๊บ โอเคฮะทุกคนนะ คลิปนี้ก็มาแค่นี้ผมสำหรับ เออเจ้า Samsung เจ สอง เครื่องนี้นะครับผมก็คือ ก็ยังไม่ทันได้เห็นเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับผมก็คือไปแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นยังไงสำหรับเครื่องนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะทำ เออคอนเทนต์อะไรกับคลิปนี้เหมือนเดิมนะฮะ โอเค เฮ้ย เอ็งจะอึดทนนานไปไหนวะ เฮ้ย เอ็งไม่หลุดเลยเหรอ เฮ้ย เอาจีเฮ้ย ไปฮะ คลิปนี้เจอกันครับผมครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ บ๊ายบาย